เงินงอกทำยังไงให้ได้เงินคุณให้งอกค่ะ แล้วมองตลาดให้ออก วันนี้ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ผลิตสินค้าที่เรียกว่า ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ เป็นสินค้าที่ ตลาดไม่ตายเป็นตลาดอมตะคุณรู้จักสินค้าของแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์แม่คนใหม่ แม่มดคอฟฟี่ค่ะกาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟพรีเมียมเกรด A ระดับโลกค่ะ มี FDA ส่งออกต่างประเทศอย.อเมริกานะคะอย.ประเทศไทย เป็นสูตรเจแบบเคร่งครัดวีแกน ฮาลาลที่ เราจะรู้อยู่แล้วนะคะพี่น้อง มุสลิม คนอิสลามถือ เยอะคนถือศีลกินเจก็เยอะ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ สุขภาพตลาดไม่ตายตลาดอมตะและเป็นกาแฟที่ โห ตื่นเช้ามา กินกาแฟก่อนกินข้าวไหมคะเดี๋ยวนี้จริงไหมคะ ถ้ามอง ตลาดออก และคุณอยากให้เงินคุณงอก คุณเอาไปต่อให้ได้ ชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะ ทุนก้อนเดียว คุณหมุนไปได้เยอะมากค่ะ หมุนไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้ค่ะเพราะว่า กำไรของนาง12 600กล่อง ที่ใช้ทุน 100,000 กับ 2,000 บาทเนี่ยค่ะ สามารถ ให้เงินงอกกำไรต่อกำไร อยากเปลี่ยนชีวิตไหมคะถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตทักครูกระแตมาค่ะ ถ้าอยาก ได้ไลฟ์สไตล์ ที่ทำงาน น้อยลงแต่รายได้มากขึ้นทำงานน้อยลงนะ กลับด้านกับใครหลายคนนะคะทำงานมากขึ้น รายได้ลดลงมีไหมคะยุคนี้ค่ะโอ้โห วิ่งขาขวิดเลยค่ะวิ่งขาขวิดเลยค่ะ แต่รายได้ลดลงเหนื่อยหนักแต่รายได้ลดลงแต่อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์และทำออนไลน์อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ด้วยนะแบรนด์สำคัญค่ะ คนเข้ามาใน เป็นหุ้นส่วนกับคุณมาอยู่ภายใต้แอปพลิเคชันที่ใครๆหลายคนอยู่ที่ไหนก็สั่งซื้อได้ คนมากเท่าไหร่รายได้มากขึ้นแต่คุณทำงานน้อยลง จะไปที่ไหนก็ได้ค่ะจะบินไปกินส้มตำ แต่ต่างประเทศก็ไปร้าน อาหารไทยได้ค่ะแต่อาจจะไม่แซ่บหรือแซ่บ แล้วแต่ลิ้นของเราเนาะ อยู่ที่เราเลือกนะ ครูตัดสินใจทำออนไลน์ เพราะว่ารู้จักคนได้มากแล้วก็ทำงานน้อยลงได้อิสรภาพทางด้านเวลารายได้มากขึ้น ถามว่าใครหลายคนกลัวการสร้างทีม ในบริษัทแม่มดออนไลน์เรามีกลุ่มเรียนรายรับให้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณฟังครูกระแตไม่ get คุณไปฟังอีกใครหลายๆคนวันนี้ค่ะคุณบอกว่าคุณเป็นแม่ทีมที่ไม่กล้าเป็นแม่ทีมเป็นแม่ทีมไม่เก่งหรอกคุณกดตัวเองคุณไม่ต้องกลัวนะคะพาคนเข้าระบบเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์คนเก่งเขาจะเข้ามา แล้วเขามาเรียนรู้เองค่ะแล้วเขาจะพัฒนาเขาจะ get แล้วเขาจะต่อยอดธุรกิจครูบอกแล้วค่ะวันนี้คุณทำให้เงินงอกได้และถ้าคุณสร้างคนหนึ่งคนนะคะพาคนหนึ่งคนค่ะคุณอาจจะไม่ได้สร้างเขาค่ะแค่แนะนำคนหนึ่งคนเข้ามา คนหนึ่งคนนะคะ เป็นยอดมนุษย์ คนหนึ่งคนเป็นยอดมนุษย์พายอดมนุษย์เข้ามาสู่แบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ แล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ คุณอยาก ถ้าคุณเจอคนหนึ่งคนถ้าคุณเจอคนสองคนคุณเจอคนสามคนคุณ get ไหมคะพลังทวีคูณจะยิ่งถาโถมถาโถม ถ้าใครอะค่ะมัวแต่มองแค่ตัวเองนะคะ มองแค่ตัวเองพัฒนาตัวเองพอพัฒนาตัวเองได้ก่อนละมองตัวเองก่อนพัฒนาตัวเองก่อนและจะมีคนที่ตามมาแล้วเขาอยากจะพัฒนาตัว เอง โดยอัตโนมัติค่ะวันนี้ถ้าคุณมีลูกทีมเก่งนะคะคุณจะเก่งโดยอัตโนมัติค่ะเพราะลูกทีมคุณโหเก่งมากค่ะ คุณมาก่อนคุณเป็นแม่ทีมอะค่ะคุณอยากจะเก่งคุณก็ต้องพัฒนา มันมีคำว่าระเบียบวินัยค่ะมีคำว่าวินัยเศรษฐีเขามีคำว่าวินัยด้วยนะคะจะเป็นอะไรที่อัตโนมัติคุณเห็นไหมคะว่าแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นี่ค่ะเป็นอะไรที่อัตโนมัติตั้งแต่แพลตฟอร์มตั้งแต่ระบบตั้งแต่วิธีการ ใครนะคะที่ ทำให้เงินงอกง่ายๆเขาจะมีระบบคุณเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นไหมคะ CP เขามีระบบเงินเขางอก จริงไหมคะ ถ้าคุณนะคะอยากให้คุณงอกคุณมีระบบวิธีการจัดการเงินของคุณแบบไหนคุณอยากให้ชีวิตคุณงอกเงยเจริญรุ่งเรืองคุณมีระบบวิธีการจัดการชีวิตคุณแบบไหนสำคัญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสามารถครูเก๋บอกว่าครูกระแตนะคะ พาคนสำเร็จในออนไลน์ ฟังให้จบค่ะคือเราฟังไลฟ์นี้ และถ้ายังไม่ get เราสามารถ ย้อนฟังได้นะคะนี่คือเสน่ห์ของออนไลน์ นี่คือใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ มหาศาลนะคะวันนี้ หลายคนนะคะมาย้อนดูไลฟ์ของครูกระแต ตอนที่เข้ามาอาจจะฟังไม่เยอะแต่ไปย้อนดูนะคะโหมีคนเข้ามาฟัง และที่สำคัญในเฟซ อาจจะมีเพื่อนแค่ 5,000 คนแต่พอแชร์ลงกลุ่มหลักล้าน การเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นต่อให้บอกว่า Facebook ปิดกั้นนะเห็นไหมคะ Facebook ปิดกั้น ไปค่ะ Facebook TikTok ยังมีค่ะ YouTube ยังมีค่ะ Instagram ยังมีค่ะ ปากต่อปากยังมีค่ะพลังทีมยังมีค่ะ เมื่อก่อนนะคะครูทำเครือข่ายขายตรง ทำประกันอย่างเงี้ยค่ะ ญาติบอกญาติอันนี้คือปากต่อปากบอกกัน หรือตอนที่ครูจะสร้างทีมครูคิดว่า ครูสร้างหนึ่งคนแล้วคนหนึ่งจะไปบอกต่ออีกคนหนึ่งจะไปบอกต่อแต่พอมาทำออนไลน์มันต่างกันตรงที่ว่า คนนี้เขาเข้ามาเป็นทีมงานเป็นลูกศิษย์เป็นทีมงานแล้วเขาเข้ามาเขาไม่อยากบอกใครละซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียวและกินดีไม่บอกใครอ่ะเป็นประเภทกินดีไม่บอกใคร กินดีไม่กล้าโพ